สวยอ่ะ จริง
เป็น feel เมอร์
feel เมอร์อ๋ออ๋อแบบ feel เมอร์เมอร์
feel อยากกินกาแฟตอนนี้
พี่ เอากาแฟกระป๋องไหมพี่ตรงนั้นขายกาแฟ
ตอนนี้อยากกินกาแฟแบบคาปูชิโน่
เออ ไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สินเช้า พี่ฟ้าไปซ้อมค่ะวันนี้ บินไปหาวันนี้นะ ได้เลยเดินทางปลอดภัยนะหนูนะ เจอกันนะคะ สวัสดีทุกคนรับแท็กยัง อะไรเอ่ย
กำลังแฟนดูอ่ะ โอ้ย แต่ละ ออกร้านเลยเหรอ
อยากกินคาปูชิโน่มากเลย ไม่น่าทันละ
No, no, they go out, not the bar.
ซ้อมสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะ วันนี้ไปหาแล้วนะ ว้าว มาด้วยเหรอ ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ เตรียมมงแรกของไทยสู้เต็มที่ค่ะพี่ฟ้า ทำเต็มที่ที่สุดเลย รับแท็กกองด้วยนะคะ พี่ฟ้าได้เลย เดี๋ยวลงไลฟ์พี่ฟ้าไปรับนะ อย่าลืมไปช่วยกันโหวต ใช่ครับ ทุกคนไปช่วยกันโหวตบัตรเดี๋ยวนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เสื้อคลุมที่ใส่อยู่เป็นเสื้อของอีวานนั่นเองนะจ๊ะ แบรนด์อีวาน ใครสนใจก็เข้าไปดูหน้าเฟซเอ่อหน้าเพจ ไม่ใช่พูดดิหน้า ไอ จี พี่ฟ้าได้นะคะ ที่พี่ฟ้าลงเพิ่งลงทั้งชุดไปแล้วก็แท็กไปตอนเดินทางมาจากบ้าน เสื้อสวยมาก รวมถึงนี่ชุด
จริง
sportswear ก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ
So sexy
บางคนถามว่าทำไมเราถึงใส่ชุด อันนี้ลงมาเพราะว่าพูดตรงๆว่าอยากเอาใจ เขาให้ใส่
พี่
ชุดสปอร์ตของ ที่เขาให้เคยให้มา
ใช่
พี่ฟ้าเจอแต่กางเกงนะ แต่เสื้อหาไม่เจอไปยันไหนตอนไหนแล้วไม่รู้
อยู่บนห้องหนูหรือเปล่าว่าหนูเห็นหนึ่งตัวบนห้อง
เออ ไปไหน เราก็เลยใส่เสื้อเลยละกัน ของป๊าป๊าอีวาน
สวยอ่ะแม่
เสื้อสวยมาก เขาปิดโหวตตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนไปช่วยกันโหวตเร็ว เสื้อสวยปะ
ชุดประจำชาติใช่ไหมคะ ไทยแลนด์รัว
หนุมานไทยบ็อกซิ่งใช่ไหม